สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ยายนกเฮ็ดข้าวปุ้นน้ำยาตีนไก่เด้อจ้า กินนำกันเด้อจ้า ตีนไก่มีเต้าหู้จ้า
กลาง
ผักเต็มจานจ้าพี่น้อง บุฟเฟ่ต์ บุฟเฟ่ต์ผักจ้า กินนำกันเด้อจ้า เบิ่งหน้าตา เบิ่งจากหน้าตาแล้วเป็นตาแซ่บบ่จ้า หอมเครื่องจ้า เครื่องหลาย มีขิงมีกระชายพร้อมจ้า ผู้ใดมักเผ็ดก็กัดลูกโดดจ้า เพิ่มเติมคือเต้าหู้จ้า
ให้กระเทียมให้เพิ่นเบิ่งนำแหน่
ตีนไก่เปื่อยๆพี่น้องเอ้ย
เทียมโทน
แซ่บคักจ้า มาซดนำยายนกเด้อจ้า
เอา กูเริ่มใส่อันนี้ตัวนี้ อืม
เต้าหู้จ้าพี่น้อง เต้าหู้นุ่มๆจ้า เอาใส่กับอั่น น้ำยาเข้ากันเด้อจ้า แซ่บ นุ่ม
จับแล้วจนรุดปาก
สดเลยจ้า คำใหญ่ๆไปเลย มาซดนำกันเด้อจ้าพี่น้อง
ก็ต้องใส่
ผักหลายๆจ้า เบิ่งยายนกสิกินตีนไก่ให้เบิ่ง
ผักเยอะ
ต้มเปื่อยๆจ้า พู้น
แล้วก็แซ่บ
หลอนออกเหลือแต่กระดูกพี่น้องเอ้ย กินเป็นตาแซ่บคักซะพออ้วน
แล้วก็กินผักนางตู แล้วก็ขาไก่
ผักอีตู่จ้า ผักอีตู่
มีแข่งกันแล้วครับบ่าวเฒ่า
ขนมจีนเพิ่นก็สีงามงาม สีเหลืองพู้นเดะ
อืม
กระเทียมโทนจ้า หวานคักกระเทียมโทน เข้าน้ำเข้าเนื้อแล้ว ได้สองเดือนแล้วมั้งจ้าที่ดองไว้น่ะ กินคำใหญ่ๆนำกันจ้า
อืม บ่ได้ถือผักสลัดมาว่ะ
ผักหลายๆจ้ะมันแซ่บ ข้าวปุ้นถั่วงอก แมงลัก ถั่ว กะหล่ำ บักแตง แล้วก็ลูกโดดจ้า เต้าหู้ นุ่มนุ่ม แมงลักใส่จ้ะ แมงลัก
อืม
ถั่วงอก บ่ได้ไปตลาด คันไปตลาดได้ถั่ว ถั่วงอกใหญ่มาเดะ อันนี้ซื้ออยู่ใกล้บ้านจ้า กระเทียมโทน
เออ
หวานจ๊วยจ๊วย
บัก บักพริกขี้หนูเผ็ดกับเผ็ด ลักของเพิ่นมาหรอก
พริกจินดาเดะนี่พี่น้อง กินแล้วต้องกินยาโรคกระเพาะนำก้นเดะนี่
ลักของเพิ่นบ้าน
<laughs> มักกินเผ็ดอยู่จ้า แต่ว่ากระเพาะบ่ค่อยดีดอก ต้องกินยานำตลอด บ่เผ็ดก็บ่แซ่บเนาะจ้า พู้น ตีนไก่ โอ๊ย ลืม เท้าไก่ เท้าไก่อร่อยอร่อยต้มเปื่อยๆจ้า เดี๋ยว เอ ไอ เพิ่นสิว่าเว้าบ่ม่วนเนาะลืม
ได้ออกไปอัน
ลืมเอิ้นเท้าไก่
พดตะแกรงออกว่ะ
อื้อ ม้วนใส่หลายหลายจ้ะพี่น้องผัก แฮ่งม้วนใส่หลายเท่าใดแฮ่งแซ่บหลาย
มันเอาสวยแล้วบ่ จับเลือกยัง
ต้องลองเด้อจ้า น้ำยาตีนไก่สูตรใส่เต้าหู้นำ ก็เฮ็ดบ่ค่อยเผ็ดดอกจ้า แต่จะใส่ลูกโดดไปนำ ผู้ใดมักกินเผ็ด กัดลูกโดดใส่นำจ้า มากินนำกันเด้อจ้า เต็มหม้อจ้า เต้าหู้หวานหวานนุ่มนุ่ม ลูกโดด
อืม
อยากนำบ่จ้า แซ่บอีหลีเดะนี่ บ่ได้แซ่บอีเล่นเดะนี่ กระเทียมโทนใส่อีก เพิ่นว่ามันเป็นยาก็จักแม่นยาแนวใดดอก ก็กินซุมื้อล่ะจ้า เพราะว่า